สวัสดีครับ ผมปิงปองจากโอ้โหช็อปครับ วันนี้จะพามาดูในชิ้นส่วนของรถยนต์กันครับ ในเรื่องของอะไหล่ว่าทำไมเราจำเป็นต้องใช้อะไหล่แท้หรืออะไหล่ OEM เท่านั้นไม่ควรจะเป็นแบรนด์เทียบอย่างอื่นนะครับ อันนี้คือตัวอย่างครับ อันนี้เครื่องยนต์นะครับ ลูกค้าเพิ่งจะโอเวอร์ฮอลเครื่องมาได้ หก เดือนนะครับ จากที่อื่น แล้วจากนั้นก็ใช้งานตามปกติแล้วพบว่าเครื่องยนต์มีอาการสั่น ถ้าเราทำการตรวจสอบแล้วเราพบว่าหัวลูกสูบมันทะลุเลยนะครับ ตรงจุดนี้ ถามว่ามันทะลุได้ยังไงนะครับ ก็เกิดจากในส่วนของตัว material เนื้อเหล็กที่อาจจะยังไม่ดีพอตรงจุดนี้นะครับ มันก็จะทำให้หัวลูกสูบทะลุได้ครับ ทางเราก็เลยอยากจะแนะนำว่าในชิ้นส่วนเครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนภายในหรือภายนอกอะไรจุดนี้ครับ ก็อยากจะแนะนำให้ใช้เป็นในส่วนของอะไหล่แท้ หรือไม่ก็อะไหล่ OEM เท่านั้นนะครับผม ส่วนถ้าจะเป็นในชิ้นส่วนของ after market ต่างๆ ที่เป็นแบรนด์อื่น ตรงจุดนั้นเราก็คงต้องเลือกหน่อยนะครับ หากท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับอะไหล่ก็สามารถติดต่อได้ทางสาขานครปฐมหรือต้องการนัดหมายเข้าซ่อมก็ติดต่อได้ทางสาขานครปฐมและก็สาขาสุรินทร์เรามีสาขานะครับสองสาขา ยังไงก็นัดหมายเข้ามาใช้บริการกันได้ครับ ขอบคุณ